กดละนะกดละ
เฮ้ยเล่นเลยเล่นเลยมาดิมาดิมาดิ ระบามาดิมาดิกลัวอะไรน้อง
เรารอไปทีหลังไหม
มาดิมาดิมาดิอย่ากลัวอย่ากลัวมาตรงเคสดีไว้เลย จับเลยน้องจับเลยมันจะหนี เฮ้ยเฮ้ยมันตกตรงไอ้นี่น้องไอ้ตรงนี้
นะระวังมันวาง อี พี นะ
ฮัลโหลมาตรงนี้หน่อยน้องไอ้ สุสานชักนมสุสานชักนมมันตกหนึ่งมันตกหนึ่งน้อง มาหน่อยสุสานชักนม มันวาง อี พี มันวาง อี พี ระวังนะมันวาง อี พี นะ ฮัลโหลกรุ๊ปใหญ่มันอยู่สุสานชักนมสามสี่คันเลย มาหน่อยมาหน่อยสุสานชักนมน้องฮัลโหล my friend
นะมันจะวาง อี พี นะระวังนะ นะออกนะ
เฮ้ยกูตกสุสานชักนมนะน้อง ฮัลโหลกูตกสุสานชักนมนะ เฮ้ยมาหน่อยตกสุสานมาหน่อย เฮ้ยโดนซ้ำ โอ้กูตายไอ้เหี้ย
ควายอะไรเหี้ยแปะไอ้ควายมึงแอคควายอะไรมึง
โอ้เพื่อนเราอยู่ไหนวะ
อะไรมึงไอ้เหี้ยแปะไอ้ควายมึงแอคอะไรไอ้สัตว์ ไอ้ควายจะมาจับกูอย่าแอคเยอะไอ้ควายเหี้ยตัวเองไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยแปะไอ้ควายเหี้ยมีอาการควายอะไรมึงไอ้เหี้ยเสี่ยว รอลองมาไฟดิมาไฟดิมา
ทำไมเราไปไหนกันหมดวะ
ส้มหน่อยถือส้มหน่อย
หน่อยพี่มือถือส้มหน่อย ถือส้มหน่อยถือส้มหน่อยถือส้มหน่อยพี่ถือส้มหน่อย
ไฟก็กากไอ้ไฟไฟก็กากแต่ไม่
ไฟเราไปไหนหมดอ่ะแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะสุสานชักนมอ่ะฮัลโหล my friend โอ้ยมึงลงช้าเกินน้อง ไอ้ยังทำไมมึงลงไฟน้อยจังอ่ะ อุ้ยลงไฟน้อยเกินชุบออหน่อย
กลางเนี่ย
ควายเยอะเชี่ยควาย
ฮัลโหลเราไม่ลงไฟหน่อยวะน้องเราไปไหนกันหมดเนี่ย
ร้องเชี่ย ร้องร้องเชี่ยอะไรเยอะไอ้สัตว์อย่าร้องเยอะไอ้สัตว์ ร้องเชี่ยอะไรเยอะเชี่ยเสี่ยว
แล้วเป็นควยอะไรเหี้ยเด็กกระโปรงเป็นควยอะไรเป็นควยอะไร
งอกเป็นควายอะไรเชี่ยแก่เหงางอกไอ้ควาย
แล้วเป็นควยอะไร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 
แล้วมึงแก่แล้วเป็นควายอะไรเชี่ยแก่
แล้วเป็นควยอะไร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 เป็นควย เป็นควยอะไรเอ้ยลงไฟมึงไปไหนกันหมดอ่ะน้อง
มึงแก่จะตายอยู่แล้วใช่งุ้ยน้องน้องลงไปก็บอกเลยน้องแปะโดนน้องไอ้แปะโดนไอ้เชี่ยแปะไอ้เชี่ยแปะไอ้เชี่ยแปะ
ฟอร์มควยอะไรวะ
แล้วมึงฟอร์มควยอะไรไอ้เชี่ยแปะไอ้ควาย
ไอ้เชี่ยแปะแล้วมึงแกควายเยอะไว้
ไอ้เชี่ยแปะไอ้โง่ไอ้ควายกระจอกไอ้เด็กเหี้ย
กูจะด่ามึงเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเหี้ยเป็นโรคเหี้ยอะไรเหี้ยแก่
ก
ไปเอาดิเอาดิพี่เบเอาดิพี่เบเอาไปพี่พี่เบแลกศพไปแลกศพเลยด่าแบกเลย
ศพเลยอุ้มศพเลย
กูด่ามึงอยู่ตัวเดียวเนี่ยเหี้ยควยด่ากูไอ้สัตว์
ไอ้ด่ากูเด็กแต่พวกมึงสุดลมมาชลาไงไอ้เชี่ยโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยสุดลมมาชลาไอ้ควายไอ้เหี้ยควายไอ้เชี่ยเด็กแล้วไงวะกูไม่แก่แบบมึงแล้วกันไอ้เชี่ยแปะไอ้ควายไอ้เชี่ยเด็กแล้วไงกูไม่แก่แบบมึงก็แล้วกันไอ้เชี่ยแปะไอ้โง่ไอ้เชี่ยเด็กแล้วไงควาย
แก๊งมึงกูจะด่ามึงอยู่ตัวเดียวเนี่ยเหี้ยกูจะบอก
ไอ้เชี่ยอะไรเชี่ยแปะไอ้ควายไอ้เหี้ย
ควายกี่ไฟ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 ก็แพ้กูไอ้เหี้ย
ไอ้ก็กากไอ้คุยเสี่ยวไอ้เหี้ยขยะ
เด็กแต่มึงแก่
กระจายตัวหน่อยระวังชุบบอล
ไม่ทำไมเราลงไฟกี่คนวะ
ไอ้เหี้ยแก๊งก็กาก
ลงไฟไม่ถึงสิบ What the fuck
เฮ้ยมึงเอาขึ้นประมูลไปดิมึงเอาขึ้นประมูลไปดิ
What the fuck ทำไมเราลงไฟแค่นี้อ่ะน้อง
หวัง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 ไปใครอ่ะ
ทำอะไรกันวะ เฮ้ยมันลงไฟน้อยเกินในวอลอย่างเยอะเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเพื่อนอ่อนแล้วนะเพื่อนอ่อนแล้ว
ไม่ไฟฟ้าห่อแล้วนะไฟฟ้าห่อแล้ว
ทำไมถึง
เออไม่ตรงกลางมีเพีย
เอลิเลียเล่นกลัวตายเกิน ไม่เป็นไร
เพื่อนไปได้เพื่อนไปได้เพื่อน
ขึ้นมา
ได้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 
ไม่พี่พี่เดมารับฟาเต้หน่อยพี่เดอยู่ไหน
หลอดพี่เดอยู่ไหนเนี่ย
พี่เด เออกลับมารับตรงไฟเลย เฮ้ยตอรอเข้าแล้วนะไอ้เหี้ย ไม่มีเบรกเอาปะเนี่ยขอเบรกเอาหน่อยดิ
รอรอรอบนอกมันเยอะ รอรอไอ้แค่แลมโบขาวใครมาศพไปดิศพนึงน่ะหรอ
พี่โฟพี่โฟ
อ๋อพี่โฟมามาพี่มาศพนึง อ่ะผมสองศพ
พี่เดพี่เด
พี่อุ้มไปดิ
ยังไงพี่เดมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอามามา
เออพี่เดเอาขึ้นไปดิ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ไอ้มึงมีห่อไหม
พี่เดพี่เดเอาขึ้นไปดิพี่เดลงมาศพพี่เด
นะเว้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาศพหลุดศพหลุดโอ้ยใจเย็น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 
แต่เรามาจะพี่ถือให้เต้
โอเคถือเลย พี่เดมีอะไรจะบอกไหม
เฮียเล่นกลัวตายเกิน แม่งคนลงก็ลงไปเหอะไอ้เหี้ยคนเล่นอยู่บนรถก็อยู่ไปเหอะ ลงไฟอยู่ไม่ถึงสิบโอ้ what the fuck
อันนี้พี่ป้นอยู่อ่ะพี่เดนี่พี่ป้นอยู่อ่ะเอ้ยพี่เดมันยิงมันยิงมันยิง
ในวงเนี่ยเดี๋ยวโดนแจ๊ฟฟรี
อันนี้ก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน เอ้าเราตายได้ไงเนี่ยโอ้โห เอ้ยมาศพพี่เดนะดิพี่เดตายโหลเพื่อนเดี๋ยวมันเอาศพไปข้างนอกข้างนอกวง
เจียวไม่ได้กับพี่สองศพเลยเจียว
ในวอลเหลือเยอะใช่ปะเหลือยี่สิบอ่ะน่าจะเหลือประมาณสิบยี่สิบปะ
กูไม่มีนาโนนะ
รอรอมาศพหนึ่งเอามาเอามาศพหนึ่งเอามาศพหนึ่งเอามาศพหนึ่ง
เหลือเยอะมาก
หนึ่งสามห้าเจ็ด
เออ
มาชุบทำไมอ่ะ
ใช่ลงไม่กี่คนนะมันลงน้อยอ่ะ
เอ้ยแล้วมันยิงเข้ามาในวงทำไมอ่ะรวดอ่ะ เอ้ยออกขวานะออกหลังบ้านแล้วออกทางบ้านเรานะออกขวาเส้นออกขึ้นเอ้เขาข้างหน้านะเว้ย